เป็นวิทยากรในช่วงของการสาธิตสินค้าโอเคนะครับอ่าใครอยาก test สินค้าบ้างครับ ตอนนี้เพื่อนคนไหนได้เตรียมสินค้ามาบ้างครับช่วยยกมือหน่อย อ่านะครับทุกกลุ่มนะครับเมื่อกี้เรามีกลุ่มทั้งหมดเกิดกลุ่มหนึ่งกี่คนครับ สามตอนนี้ยังนั่งอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่ไหมครับ ยังอยู่ใครยังอยู่บ้างครับ ใครไม่อยู่ครับ ถ้าไม่อยู่นะครับให้ไปหากลุ่มตัวเองได้ไหมครับสามคนเหมือนเดิมนะฮะตอนที่เราแบ่งตอนช่วงเช้าอะครับกับ อ่าจัดใหม่เลยดีไหมฮะ โอเคอย่างนี้นะครับเนื่องจากเพื่อความรวดเร็วนะครับในการ test สินค้าเลยแล้วกันนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเอาเอากลุ่มที่นั่งข้างกันเลย ดีไหมฮะข้างกันเลยจับกลุ่มสามคนนะครับโดยนะฮะเราจะมีสินค้านะครับในการ test ก็คือตัวแรกก่อนนะครับที่แนะนำเลยนะครับก็คือเพื่อนๆเคยติดปัญหาไหมครับว่าเวลาไป test สินค้าแล้วเนี่ยนะฮะคือเซรั่มหมดเร็วมีไหมครับ มีแล้วก็เวลาไป test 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 ปุ๊บบางทีเรามือใหม่นะครับตัวผมเองเนี่ยทำเดือนแรกเนี่ยหมดเซรั่มไปทั้งหมดเจ็ดขวด เยอะไหมครับเยอะแต่รับรายได้เข้ามาเดือนแรกครับ เก้าหมื่นสองพัน คุ้มไหมครับ คุ้มมากๆเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆ test เซรั่มเพื่อนๆจะได้แอม โอเคไหมครับแต่ขึ้นอยู่ว่าปริมาณในการ test เนี่ยเพื่อนๆจะ test บ่อยขนาดไหนจริงไหมครับแต่ผมนี่เจอใครปุ๊บ test เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเรายังเป็นมือใหม่โอเคไหมครับแต่ตอนนี้เราเริ่มชำนาญขึ้นแล้วนะครับเราใช้วิธีการ test shower gel นะฮะใครได้เอา shower gel มาบ้างครับขอยืม shower gel หน่อยนะครับ อ่าโอเคขอยืมนางแบบหน่อยหนึ่งคนใครใครเป็นผู้กล้าครับ อ่า shower gel นะฮะวิธีการง่ายๆนะครับของการ test สินค้านี่ง่ายมากเลยนะครับก็คือเราจะมีตัว shower gel คือตัวนี้นะครับทำไมถึงต้องใช้ shower gel อ่าเพราะส่วนใหญ่เวลาปิด ambassador มาเนี่ยจริงไหมครับเราปิดมา ambassador เป็นเซตหน้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวที่เขาบอกอุ้ยไม่ค่อยอยากจะจะใช้เลยหรือเหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ body lotion กับ shower gel จริงไหมครับแต่ตั้งแต่ test มาปั๊บเมื่อ test shower gel ปั๊บตัวนี้จะขายดีมาก อ่าแล้วเหมาะมากครับกับคนที่มีร้านพวกร้านสปาจะไปเจาะกลุ่มร้านเสริมสวยร้านสปาเวลาเราไป test กับลูกค้านะผมมั่นใจเรื่องหนึ่งคือลูกค้าเห็นปั๊บชอบเลย อ่าโอเคนะครับงั้นผมขออนุญาตยืมแขนพี่ผู้ชายแล้วกันนะฮะอ่าขอยืมพี่เลยนะฮะ วิธีการง่ายๆนะครับในการ test นะครับอ่าวิธีการง่ายๆนะครับก็คือพี่ดึงแขนนะครับของพี่เข้ามาอย่างนี้นะครับ อ่าโอเค อ่านะครับเดี๋ยวเอา ให้เจ้าหน้าที่เลยนะฮะสาธิตเลยนะครับอันนี้คือมือเทพแล้ว นะฮะ อ่านะครับวิธีการนะครับก็กดหลังฝ่ามือแบบนี้นะครับ เออหลังอ่าหลังแขนหลังแขนหลังแขนโอเคโทษทีครับ แล้ววิธีการนะครับก็วนเลย นะฮะวนอย่างเงี้ยครับวนอย่างนี้ครับวนเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมทาอ่าทาบริเวณเฉพาะด้านบนก็พอ โอเคฮะทาเฉพาะด้านบนก็พอโอเคไหมครับเมื่อทาบนด้านบนปุ๊บมันจะเป็นคราบขาวๆขึ้นมาโอเคไหมครับวนจนกว่าคราบเนี้ยนะครับจะหายไป อ่าโอเคไหมครับโดยยังไม่ต้องใช้น้ำนะครับไม่ต้องใช้น้ำนะครับวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะซึมเข้าไปเมื่อซึมเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ผ้าเปียกหนึ่งครั้งเช็ดมันจะก็เกิดฟองโอเคไหมครับก็วนต่อประมาณสามครั้ง จะขาวหรือใสกว่าบอดี้โลชั่นประมาณห้าเท่า อ่านี่คือเหตุผลเลยนะฮะช่วยปรบมือให้สินค้าชิ้นนี้หน่อยครับอ่านะฮะผมก็เลยจะให้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับทุกคนนะฮะ ใครมี shower gel ครับยกมือขึ้น โอเคให้เอา shower gel ของตัวเองเนี่ยมาเลยนะครับแล้วก็กด shower gel เนี่ยให้กับคนรอบข้างเราได้ไหมครับอ่าแล้ววนเลยครับจับคู่แล้ววนเลยนะฮะ นะฮะเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยนะครับแล้วส่วนทิชชู่เปียกใครเอาทิชชู่เปียกมาบ้างครับยกขึ้นเลยนะฮะเจ้าหน้าที่นะครับขอเชิญเลยนะครับวนอย่างนี้เลยนะครับอ่าเมื่อวนอย่างนี้แล้วนะครับเห็นไหมฮะ ปึ๊บวนไปอย่างนี้ครับ แล้วจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับถ่ายรูป before after เปรียบเทียบ อ่า ถ่ายได้ทุกคนแล้วเอาลงเฟซเลยนะครับ อ่าปรบมือหน่อยครับขาวขึ้นไหมครับ สุดยอดไหมฮะ สุดยอดมากๆนะฮะผมบอกเลยนะครับพี่จะปิดกี่ ambassador เนี่ยได้หมดเลยอ่าสูตรนี้ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนนะฮะ อ่าขาวไหมฮะขาวแล้วก็ดมกลิ่นครับหอมไหมครับ หอมอ่าโอเคครับปรบมือให้หน่อยครับผมนายแบบเรานะครับสุดยอดอ่าเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายรูปนิดนึงนะครับ อ่าถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะน้องน้องน้องเข้ามาไกลถ่ายใกล้ๆเลยก็ได้นะครับ อ่าสุดยอดมากๆเลยอ่านะครับเพื่อนๆเริ่มเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยใครไม่มี shower gel นะครับยกมือขึ้น